สวัสดีครับ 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 168 มหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับ ลูกพี่ครับ เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับ 168 มหาพุทธคุณบารมีแรงครู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆนำรายการสวยๆมา นำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆทางช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับ ลูกพี่ครับอ่ะวันนี้มีหนึ่งรายการอยากจะแนะนำเพิ่งได้มาสดๆหมาดๆนำเข้ามานะพี่นะ เพราะว่าพี่เขาอยากจะได้ทุน เล็กๆน้อยๆนะฮะไปสมทบทุนในการใช้ชีวิตประจำวันนะฮะอ่ะก็ยินดีรับ มา เก็บไว้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปลดหนี้นะฮะรุ่นรวยทันใจวัดห้วยน้ำซับ หรือวัดพระธาตุวายโยที่เรารู้จักกันนะฮะที่ชื่อคุ้นๆกันติดปากก็คือวัดพระธาตุวายโยจังหวัดฉะเชิงเทราครับลูกพี่ครับกดกระดิ่งปลุกใจกันหน่อย เพื่อเป็นอรรถรสเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะฮะลูกพี่นะ อย่าเพิ่งรำคาญเสียงกระดิ่ง มือมันพาไป ด้วยความเคยชินนะพี่นะผม ไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆนะพี่นะแบ่งปันทางไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆก็ขอคนที่เข้าใจนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญเสียงกระดิ่งผมเลยนะฮะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมเท่านั้นนะอ่ะ ได้รายการนี้นะ รายการนี้กล่องกำมะหยี่สีแดงๆนี่คือหลวงพ่อปลดหนี้นะฮะ ยินดีแบ่งปันต่อนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปรับชมความสวยความงามด้านในกันไปพร้อม ๆ กันนะพี่นะ ภาพและเสียงเป็นยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เสียงชัดเจนดีไหมภาพเบลอ หรือยังไงบอกกันด้วยนะครับ ลูกพี่ครับอ่ะ นี่คือโอ้โหครับ นี่คือกล่องเดิมๆพี่ชายเขาน่าจะเก็บไว้ไม่ค่อยจะดีนะ ไม่ค่อยจะดีนะ ดูน่าจะมีรอยกำมะหยี่หลุดล่อนนะพี่นะรายการนี้จะสร้างปี 2565 นะพี่นะ 65 66 67 ก็ประมาณ 2 ปีที่ผ่านมานะฮะ ดูนะฮะกล่องกำมะหยี่ก็มีหลุด บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงความเก่านะฮะนี่คือกล่องกำมะหยี่ รวยทันใจลูกพี่ครับ สวยๆเลยนี่คือหลวงพ่อปลดหนี้เนื้อเงินลงยาราชาวดีพื้นแดงจัดสร้างเพียง 99 เหรียญบนโลก นี่คือเนื้อเงินลงยาแดงสวยๆเลยนะพี่นะ เดี๋ยวจะให้รับชมความสวยความงามลงกล้องให้รับชมกันครับ นี่คือโอ้โหลูกพี่ครับ ภาพชัดเจนดีไหมลูกพี่ โอ้โหกล้องไม่โฟกัสนะพี่นะขออนุญาตแป๊บนี่ไงมาแล้วครับ โอ้โหลูกพี่ครับ เงาวับจับใจลูกพี่ครับ ดูนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นรวยทันใจดูลายกระหนกด้านข้างนะฮะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นรูปไข่นะพี่นะ รูปไข่สวยๆเลย ลงยาจีวร ดูนะฮะ เป็นด้านข้างก็จะเป็นด้านซ้ายขวาก็จะเป็นหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวายโย ดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจยินดีแบ่งปันต่อนะสำหรับท่านไหนอยากจะเอาไปเก็บให้ลูกให้หลานชื่อ ดีมากนะฮะรวยทันใจนะพี่นะรวยทันใจหลวงพ่อปลดหนี้ก็บอกอยู่แล้ว ปลดหนี้เอาไปเก็บไว้ทำงานทำการซื่อสัตย์สุจริต เก็บเงินเก็บทองจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันหลวงพ่อได้บอกไว้นะนี่คือนะ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับดูลักษณะของพระธาตุวายโยด้านหลังนะฮะ ดู เป็นพระธาตุที่มีชีวิตนะพี่นะดูองค์ ขึ้นมา 0614301993ดูลายเส้นลายกนก ดูหางอักขระหางตัวอักษรหางเลขยัน แหลมแหลมคมๆแบบนี้เลขโค้ด run number 59สวยๆแบบนี้ใครอยากเก็บรายการนี้โทรหาน้องได้เลยนะฮะ0614301993นี่คือรวยทันใจลงยาราชาวดีสวยๆพื้นแดงขอบเขียว ป้ายน้ำเงินนะฮะสวยๆเลยลงยาราชาวดี ลงยาจีวร สวยๆนะครับนี่นะฮะลักษณะของเหรียญก็จะประมาณนี้ขึ้นสร้อย50สตางค์50สตางค์เอาอยู่นะพี่นะ1 บาทก็เอาอยู่ได้เลยขึ้นเอาไปเลี่ยมขึ้นคอสวยๆนะฮะ0614301993ยินดีแบ่งปันรายการนี้ต่อไปนะครับสำหรับคนที่ ถูกอกถูกใจถูกตาต้องใจโดนแล้ว เข้ามารับชมคลิปนี้โดนแล้วองค์นี้แหละใช่องค์นี้แหละโดนโทรมาหาน้องได้เลย add ID Line เพิ่มเบอร์นะพี่นะเพิ่มเบอร์รายการนี้เบอร์นี้0614301993ชื่อไลน์ก็จะเป็นพระใหม่ไก่ชนนะพี่นะเสื้อเขียวนั่งอุ้มไก่อยู่อย่างนั้นแหละพี่นะ0614301993หรือโทรมาพูดคุยกันก่อนใครที่ยังเพิ่มไลน์ไม่ได้โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับอยากสอบถามอยากรู้ราคาโทรมาไม่เช่าไม่ว่ากันนะครับขอแค่ มีพี่ๆโทรมาก็ยินดี นะฮะ0614301993ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการสวยๆนะพี่นะมีอยู่1เหรียญนะพี่นะมีอยู่1เหรียญซึ่งรายการนี้ผมอยากเก็บ มานานแล้วนะพี่นะอยากผมตามหามานานแล้วพอดีมีพี่เขาทักมาหาก็เลย เป็นบุญที่ได้เก็บรายการนี้นะพี่นะถือว่าเป็นบุญได้เก็บรายการนี้ เดิมผมเคยมีนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อเงินนะพี่นะไม่ใช่เนื้อเงินผมมีอยู่1เหรียญก็เลยแบ่งปันต่อแบ่งปันไปให้พี่ชายเขาต่อที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็มีเพิ่มเข้ามาอีก1เหรียญถือว่าเป็นบุญที่ได้จับได้รับชมความสวยความงามนะพี่นะ0614301993ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนี่คือรายการรวยทันใจหลวงพ่อปลดหนี้วัดห้วยน้ำซับ วัดพระธาตุวายโยนั่นเองจังหวัดฉะเชิงเทราไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ